หลังอาซาดนี่ไม่มีแล้วเนาะนะละหมาดสุนัตหรือละหมาดใดๆก็ตามแต่นะไอ้นี้ห้ามกระทำนะเพราะว่าเป็นวักตุกะรอฮะตะฮริม <coughs> ยกเว้นสมัยังที่มีสาเหตุเกิดขึ้นมาก่อนมายังเทว่ามีสาเหตุเกิดขึ้นมาก่อนพี่น้องไอ้นี่ทำได้หลังอาซาดหลังซุบฮ์แต่ตราบใดไม่เจตนา ไม่เจตนาจงใจ ไปกระทำหลังจากมายังอาซาดแล้ว เอาเหมือนยกตัวอย่างพี่น้องละหมาดมายัดเนี่ยนะบ้านเราเนี่ยละหมาดมายัดนี่ปกติพี่น้องอันนี้เขาเรียกเป็นสมัยังที่มีซาบับสาเหตุอยู่ก่อนก็คือการอาบน้ำมายัดอันเนื่องมาจากการตายเป็นสาเหตุถึงมายังที่มีสาเหตุอยู่ก่อนปันนี้พี่น้องทำได้หลังอาซาดนะเนาะแต่มีเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งพี่น้องคือไม่จงใจไม่เจตนาเอาไปไหวหลังอาซาดโดยจำเพาะเจาะจงอันนี้ก็คือไม่ได้ซึ่งเพราะฉะนั้นความจริงบ้านเราไปน้องเสียไปได้แหละหลังซุโบ หรือตีเป็ดวัวเช้าตีกาวัวเช้าอะไรมายังมาญาติไปได้ละหลังอาซาดอ่าเนี่ยมายังมาญาติไปได้หลังอาซาดเนี่ยการที่เราไปเจตนาเอาพันนี้นี่พี่น้องไอเนี่ยเท่ากับว่าเราไปกระทำอาละมานมายัดเนาะที่ฮารัมและซารโตที่ดอโซฮารัมและก็ไม่โซด้วยก็พอฮารัมเหลือไม่โซอย่าลืมพี่น้องเมื่อไม่โซการละหมาดใช้ไม่ได้ก็เมื่อการละหมาดใช้ไม่ได้นี่ก็ถือว่าฮารัมกันทั้งหมดไม่ปล่อยฟัดดูกีฟายะที่พอเข้าใจเลยนะ <coughs> แต่ถ้ากระบวนการเสียชีวิตการเคลื่อนย้ายมายัดมาการจัดการศพเราคำนวณแล้วว่ามันไม่ทันหลังโรดนุ่มบัวมายัดไว้ออกจากโรงพยาบาลไปดองสองชั่วโมงเอกสารว่าไปเลยเนาะนู่นนี่นั่นนี่พอลบมาถึงก็เบือดับนู่ดับนี่ดับนั้นมันก็ไม่ทันคำนวณไปมาเลี้ยวนี่ถ้าเสร็จนาว่าจะเป็นตีห้าหรือห้าครึ่งเอาก็หนักตีห้าอ่าอันนี้พอฟังได้แต่บางมายัดที่ว่าตารุคุณเกว่าไปน้องตารุเรื่องว่านั้น มายัดตังอยู่แล้วข้างหลังพี่น้องเรามายังอะไรมายังฟัดดูอาซาดก่อนอ่าไอเนี่ยมายัดพรมแล้วที่จะอะไรต่างๆละมานพี่น้อง <coughs> เราตั้งไว้ข้างหลังเสร็จแล้วเรามายังอาซาดอ่าไอเนี่ยเป็นการเจตนาจงใจที่จะทำละหมาดมายัดนี้นะไว้หลังอาซาดไอนี้แหละพี่น้องฮารัมเลยก็ไม่ซอที่เราไปทำในวักตุกะรอฮะตาริบนะเพราะฉะนั้นเมื่อมายัดพรมอยู่แล้วพี่น้องก็เราก็มายังอาซาดเราก็มายังมายัดเสียก่อนยกมายัดมามายังมายัดเสร็จเราก็หามายังอาซาดนะพอบังปั๊บพอบังเสร็จพี่น้องคนมาพรมแล้วเสร็จแล้วสิบห้านาทีวางจีกอมาดเนาะพอบังเสร็จก็ยกมายัดมากะละหมาดมายัดพร้อมกันนะละหมาดมายัดเสร็จก็พอดีโดองโดอาได้เสร็จก็ สักเดียวก็กอมัดเราก็มายังอาซานเลยมังเลยซะเป็นอุปสรรคนี่ละคนไม่ไปส่งมายัดที่โบโบนั้นเช่อย่าลืมว่าคนที่จะรักกับมายัดพี่น้องเนาะเขาถือว่าเป็นอูโซดชาโรอนุโลมเป็นอูโซยในการละทิ้งมายังยามาไม่ได้มายังยามาพร้อมกับเพื่อนพี่น้องพอจะราแต่ที่พามายัดไปฟัง อันนี้ไม่พลือและโดยเฉพาะยังริงวันศุกร์พี่น้องนี่ละหมาดจุมอัตแต่มันมาแต่เคยจะรามายัดนี่บางทีนี่อันเขาอนุโลมกันพี่น้องต้นนี่ไม่ต้องมามายังวันศุกร์เลยจะรากับมายัดเลยอ่าเนี่ยนี่ชะโรยังอนุโลมให้ ละทิ้งละหมาดจุมอัตได้แต่ไม่ใช่ละทิ้งมายังโรดนะก็ทำโรดนั่นแหละนะแต่ว่ามายังจุมัดไม่ทันมันไม่มีใครจะรามายัดที่โรงพยาบาลนู่นนี่ก็คนก็แก่ตายเลยถึงว่าไปเลยเนาะ อ่าพ่อเราไปมายังจุมัดกันหมดแต่เดี๋ยวอ่าเลยก็อยู่เพื่อที่จะจะรากับมายันอันนี้อนุโลมให้เป็นโอโซพอเข้าใจแล้วพี่น้องนะน่าไม่ได้อย่างเราอย่าทำเหมือนกับมะกะแล้วพี่น้องนะ ดูเลยมากะแต่พี่น้องว่าไม่เนอะนะพอมายังโรดเสร็จก็มายังมายันมายังอาซาดเสร็จมายังมายันจริงพี่น้องนะบางที่มากะนั้น หนึ่งโดยพื้นๆเขาไม่ได้ยึดถือในมัซฮับชาฟีอียะห์เหมือนกับเราโดยตรงและสองมีน้ำซ้ำใน มากะนี้พี่น้อง มันไม่มีวักตูกะรอฮะตะฮริม อ่านี่เขายกเว้น นะมายังฟัดดูซุโบเสร็จเคยทำมายังสุนัตได้ทำได้พี่น้องมายังฟัดดูอาซาดเสร็จก็ทำได้ทำได้พี่พี่น้อง เพราะในมักกะนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้แล้วว่ายกเว้นนะไม่มีคำว่าวักตูกะรอฮะตะฮริม อ่าเนี่ย บางทีบ่เราอยู่เมืองไทยโอ้โหนู่นเลยมักกะขนุนก็มาอย่างนั้นปะนั้นอ่ามันเปล่าเลย